อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา ทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตกันนะครับ เมื่อวานนะครับ ใครที่ได้ติดตาม live stream ผมนะครับ ก็คือผมได้ใช้เน็ตของ True นะครับ ในการ live stream นะครับ ซึ่งผมสมัครแพ็กเกจอยู่แพ็กเกจหนึ่งครับ เป็นแพ็กเกจใหม่ของ True เลยนะ ที่จริงอ่ะแพ็กเกจเนี้ยมาตั้งแต่ก่อนก่อนที่จะขึ้นปีใหม่อะครับ นะครับ ซึ่งแพ็กเกจเนี้ยนะครับ ความเร็วอยู่ที่ สี่ เมกะบิตนะครับ ก็คือถ้าเป็นรายสัปดาห์เนี่ยจะสัปดาห์ละประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท รวมถ้ารวมภาษีนะนะครับ แต่ถ้าเป็นรายเดือนเนี่ย สามสิบ วันก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่า สี่ร้อย เท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาลองทดสอบกันนะครับ ก็คือลอง speed test ดูก่อน แล้วก็ไปดู YouTube นะครับ ว่ามันจะลื่น ดูดูลื่นไหมเนี่ยดู YouTube นะครับ นี่เพื่อนๆสังเกตตรงบนหน้าจอครับ มันก็จะขึ้นว่า H plus นะครับ เพราะว่าเพื่อพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูไงว่าผมไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะครับ นี่แล้วก็นี่ครับ ตรงข้างล่างนะครับ ตรงข้างล่างของจอเขียนว่า ทู ขีด H สาม จี นะครับ เพราะว่าแพ็กเกจที่ผมสมัครเนี่ยมันมันไม่ใช่ความเร็ว สามจี ไง แต่เป็นความเร็วเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ อ่ะ เราไป speed test กัน เราจะ speed test ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า สี่ เมกะบิตจริงหรือเปล่านะครับ อ่ะ รอแป๊บหนึ่ง ขอบอกว่าแพ็กเกจเนี้ยสมัครได้จนถึงสิ้นเดือนนี้นะนะครับ หลังจากสิ้นเดือนนี้ปุ๊บก็ต้องรอประกาศจากทาง True อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะมีการขยายเพิ่มอีกหรือเปล่า หรือว่าจะไม่มีแล้วเนาะแพ็กเกจเนี้ยก็ต้องรอดูนะครับ อ่ะ มา speed test กัน มาดูที่ฝั่งดาวน์โหลดนะครับ นี่พุ่งมาแล้วครับดาวน์โหลด โอ้โห ทะลุไปเจ็ดเมกแล้วครับ โอ้โห เจ็ดจุดหกหนึ่ง เมก นี่ขนาดใช้แพ็กเกจ สี่ เมกะบิตนะ ทะลุไป เจ็ด เมกเลยอ่ะ อ่ะ มาดูฝั่งอัปโหลด อัปโหลดอยู่ที่ สามจุดหกเก้า นะครับ ไม่ถึง สี่ เมกนะ ผมจำได้ว่าเมื่อวานผม speed test อะดาวน์โหลดอยู่ที่ สี่ กว่าเมก ส่วนอัปโหลดก็ สี่ กว่าเมกนะ นะครับ แต่ครั้งนี้แปลก อ่ะ เราจะทดสอบ speed test กันสัก สี่ ครั้งแล้วกัน อ่ะ ต่อไปครั้งที่สอง ต้อง speed test กันหลายๆรอบหน่อยไงนะครับ ส่วนค่า ping เนี่ย ping ก็โอเคนะ ping แค่ สามสิบ กว่าๆเองนะครับ เนี่ยครับ ดาวน์โหลดพุ่งไป แปด เมกแล้วครับ ครั้งที่สอง โหเร็วมากอะ่ะ นี่ความเร็วนี่เกือบจะเร็วเท่ากับ Wi-Fi บ้านผมแล้วนะ เพราะว่า Wi-Fi บ้านผมนี่ผมใช้ความเร็ว สิบห้า เมกนะครับ อัปโหลด หนึ่งจุดห้า นะ ผมใช้ของ สาม บี บี นะ Wi-Fi ที่บ้านเนี่ย อ่ะ ครั้งนี้อัปโหลดตกลงแล้วนะครับ เหลืออยู่ เอ้ย ไม่ใช่ตกลงดิ เร็วขึ้นนะครับ อยู่ที่ สี่จุดสี่หนึ่ง นะครับ อ่ะ ครั้งที่สามครับ อ่า ความเร็วรู้สึก ปิงตอนนี้เหลืออยู่ที่สามสิบห้าเมื่อกี้สามสิบเก้านะนะครับ ปิง อ่า ดาวน์โหลดก็ speed ตกลงนะ เมื่อครั้งที่สองเมื่อกี้แปดกว่าเมก อันนี้เหลือตกอยู่เหลืออยู่ที่เจ็ดกว่าเมกนะครับ ส่วนอัปโหลดก็ เร็วขึ้นนะครับ นิดนึงนะครับ ตอนนี้เป็น สี่จุดห้าแปด เมกะบิตนะครับ อ่ะ ครั้งสุดท้ายครับ ก่อนที่เราจะไปลองดู YouTube กันนะครับ เนี่ยครับ เร็วมากครับ นี่ขนาด สี่เมกะบิตนะ แต่ เท่าที่ทดสอบเนี่ย โอ้โห สูงสุดตั้ง แปด เมกะบิตอะ แต่ผมจำได้ว่าเมื่อวานที่ผม speed test อะมัน สี่กว่าเมกนะ ผมลองทดสอบหลายครั้งแล้วอะแต่วันนี้พิเศษคือมัน โอ้โห พุ่งไปตั้ง แปด เมกเลยอะนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคนที่แบบไปต่างจังหวัดไปเที่ยวเงี้ย แต่ไม่อยากสมัคร สามจี อะ เพราะว่าถ้าสมัครเน็ต สามจี สี่จี อะ พอปริมาณข้อมูลมันหมดอะ ความเร็วมันก็จะ drop ลงถูกไหมครับ มันก็จะลด speed เพราะว่าเราใช้ปริมาณข้อมูลตามที่เราสมัครคือเราใช้ครบหมดแล้วความเร็วมันก็ต้องลดลง แต่ถ้าเพื่อนๆสมัครแพ็กเกจเนี้ย speed ไม่ลดครับ เพราะว่ามันเป็นเน็ตแบบไม่ลด speed นะครับ อ่ะ เราไปลองทดสอบดู YouTube กันครับ แต่คลิปที่ผมจะเปิดเนี่ยขอเป็นคลิปของผมเนาะ เพราะถ้าเอาคลิปของคนอื่นมาเปิดเนี่ยผมกลัวโดนลิขสิทธิ์อะนะครับ อ่ะ เอาคลิปของผมเนี่ยแหละที่ผมคลิปใน channel ผมเนี่ยแหละนะครับ อืม เนื่องจากโทรศัพท์เครื่องนี้มันดู YouTube ได้สูงสุดไม่เกิน สี่แปดศูนย์พี นะครับ เพราะฉะนั้นผมคงดูความชัด เอช ดี เจ็ดสองศูนย์พี ไม่ได้นะนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากลองก็สำหรับเครื่องสำหรับโทรศัพท์อุปกรณ์ของเพื่อนเนี่ย ถ้าดูแบบ เจ็ดสองศูนย์พี ได้เนี่ย ก็ไปลองดูเอาละกันเนาะว่า ลื่นไหมนะ สี่เมกะบิตเนี่ยนะครับ ดู เจ็ดสองศูนย์พี เนี่ย แต่ผมขออันเนี้ยเครื่องผมมันดูสูงสุดได้ สี่แปดศูนย์ ไงนะครับ อืม เอาคลิปไหนดี อ่ะ Cookie Run Oven Bake นี่แหละนะครับ คลิปต้นฉบับอันเนี้ยมัน เอช ดี เจ็ดสองศูนย์พี นะ อ่ะ stop ก่อน อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนคุณภาพเป็นสูงสุดเลยครับ สี่แปดศูนย์ อ่ะ เลื่อนมาตรงนี้เลย
โอ้โห
อ่ะ เพื่อนๆสังเกตตรงสีเทานะครับ
ได้ชิ้นเก่าครับ
นี่ครับ โหลด โหลดไปเยอะมาก
ไม่เป็นไรนะครับ
โอ้โหดู YouTube ลื่นมาก อ่ะ กอ
ก่อนนะ เพราะว่าผมมีกุญแจแค่ดอกเดียวไง
นี่ครับ ก็ยังลื่นนะครับ ดูได้เนี่ยครับ
เก็บมาให้ดอกเดียวเนี่ยเพราะว่าผมจะเอา
เนี่ยผมกอไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับลื่นมากนะครับลื่นมากนี่ขนาด สี่แปดศูนย์ พี ดูยังลื่นนะถ้าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ย ผมไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี หรือว่า เจ็ดสองศูนย์ พี มันจะลื่นหรือเปล่านะครับสำหรับเครื่องของเพื่อนๆคนไหนที่ดู Full เอช ดี หรือว่า เจ็ดสองศูนย์ พี หรือว่าดู หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้เนี่ย เพื่อนๆก็ลองเอาไปดูนะนะครับก็ใครที่ใช้เน็ตของ True เนี่ยก็แนะนำลองสมัครแพ็กเกจนี้แล้วก็ลองเอาไปดู YouTube ดูนะครับว่าดูลื่นหรือเปล่าสำหรับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ เจ็ดสองศูนย์ พี เอช ดี นะครับ เพราะว่าเนื่องจากโทรศัพท์เครื่องนี้มันดูสูงสุดได้ สี่แปดศูนย์ พี ไงถึงคลิปต้นฉบับจะเป็น Full เอช ดี แต่เครื่องนี้ก็ดูได้สูงสุด สี่แปดศูนย์ พี นะครับเพราะว่ามันเป็นคุณสมบัติของตัวเครื่องไงนะครับตัวเครื่องมัน ออกแบบมามันยังไงอะก็คือมันเป็นเครื่องราคาถูกไงนะครับ ถ้าอยากได้เครื่องที่แบบดู Full เอช ดี ได้เนี่ยมันก็ต้องเลือกเครื่องที่มัน ราคาแพงๆหรืออาจจะที่จริงเครื่องถูกๆก็มีนะที่ดู Full เอช ดี ได้อะแต่ต้องเป็นพวกยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ยี่ห้อ Samsung อะนะครับมันมีหลายยี่ห้อครับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนอะนะครับ อ่ะ ก็ใครที่กำลังหาเน็ตดีๆอยู่เนี่ยก็ลองมาใช้เน็ต True แต่ต้องรีบนิดนึงนะเพราะว่า แพ็กเกจสี่เมกะบิตเนี่ยมันสมัครได้จนถึง วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้คือสิ้นเดือนนี้นะครับหลังจากสิ้นเดือนนี้เนี่ย ต้องรอประกาศจากทาง True อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ที่ อ่ะก็คงไม่มีอะไรพูดแล้วเนาะนะครับก็ใครมีอะไรแสดงแสดงความคิดเห็นก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับ ก็ณเวลาที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยผมก็ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่นะแต่ผมก็อยากลงคลิปไงนะครับอยากลงคลิปนะครับก็เดี๋ยวสำหรับการแคสเกมเนี่ยเดี๋ยวรอกันวันเสาร์อาทิตย์แล้วกันเนาะเพราะว่าณเวลาที่ผมถ่ายเนี่ยวันนี้วันศุกร์นะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมก็น่าจะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกันวันเสาร์เนาะนะครับวันเสาร์เนี่ยผมจะเริ่มลงคลิปแล้วนะครับอ่ะก็ไว้เท่านี้กันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ